สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะมาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้น จะได้รับข่าวดีนะคะ มีดวงของการได้เดินทางด้วยนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ ต้องรู้จักที่จะรอเวลาและรอโอกาสด้วยนะคะ The Moon นะคะ ดูเหมือนใครบางคนจะนอนไม่ค่อยจะหลับนะ ช่วงนี้นอนดึกๆดื่นๆนะคะ มีความกังวลว้าวุ่นใจปัญหาจุกจิกหัวใจทั้งนั้นเลยนะคะ อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งกังวลไปก่อนล่วงหน้านะคะ หรือ The Moon นะคะ อ่านได้ในเรื่องของการทำงานกลางคืนนะคะนะ บางคนอาจจะทำงานเข้ากะนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของงานเขียนนิยายนะคะนะเกี่ยวข้องกับการอ่านหนังสือก็ได้ด้วยเช่นกันนะ บางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือนั่งหาตำรับตำราหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายค้าขายช่วงเช้ามืดนะคะนะ แล้วก็ช่วงค่ำๆเย็นๆนะคะ จะค้าขายดีนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ดูเหมือนใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะ ช่วงนี้เรียกว่ายังไม่มีมานะคะ การเงินนะเรียกว่าตึงๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะอาจจะมีก้อนเล็กๆเข้ามานะคะ มีโชคจากเด็กจากกุมารนะคะ มีโชคจากความฝันนะคะ รวมถึงการเงินคนวันอาทิตย์นะ กินเก่งทานเก่ง ใช้เงินเก่งนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักหรือจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะคนวันอาทิตย์นะคะ ข้อเสียมักจะเป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะ คิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ The Moon เนี่ยเรียกว่าหึงหวงระแวง ไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะ หรือถ้ามีปัญหากันก็เรียกว่าปัญหาระหองระแหงงองแงงอ่ะ ปัญหาที่แบบเล็กๆน้อยๆจุกจิกหัวใจมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดใครดูเหมือนใครบางคนจะยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆ รอคอยคนเก่าๆอยู่เลยนะคะ ในช่วงนี้นะ มองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองดีกว่าไหมคะ สุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์นะจะเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ช่วงนี้ใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ หรือคนวันอาทิตย์นะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญเนาะทำบุญกับสุนัขจรจัดนะคะนะทำบุญโดยการปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ได้นะ ปล่อยปลาปล่อยกุ้งปล่อยหอยนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอาทิตย์6ไม้เท้า6ไม้เท้าจะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ6ไม้เท้ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ หรือใครที่รอในเรื่องของการสอบนะคะ การแข่งขัน การบรรจุงานนะคะนะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข0มีเลข8และเลข6นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันจันทร์ได้ไพ่อะไร5เหรียญเลยนะ คนวันจันทร์อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานะคะ เหนื่อยกับภาระสิ่งต่างๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ3ถ้วยนะ ยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ คนวันจันทร์นะ การงานโดยภาพรวมนะคะ เรียกว่ายังมีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ รวมถึง3ถ้วยนะ งานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะนะ เรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากคนรอบข้างได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ หรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการร่วมหุ้นนะคะ ประกอบธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ บางคนใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเปิดกิจการร้านค้านะ ร้านโชห่วย ร้านขายของชำนะคะ ร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านน้ำนะคะ อาจจะมีเป็นคาเฟ่ก็ได้นะ คนวันจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ การเงินคนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งแต่ก็หาเก่งนะคะนะ แต่ก็ต้องรอบคอบด้วยนะ5เหรียญนะคะ ต้องรู้จักเก็บรู้จักอดออมด้วยนะคะ บางคนก็เรียกว่าช่วงนี้นะชักน้ำไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนในครอบครัวนะคะ ให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ บางคนใจใหญ่นะ ใช้เงินเก่งนะคะ ใช้ไว้ก่อนหมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเรียกว่า3ถ้วยนี่เรียกว่าคนที่มีคู่เนาะ คนที่มีคู่มีดวงของการที่แบบจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะ มีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดด้วยนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ คนโสดจะโฟกัสไปกับครอบครัวนะคะ การงานการเรียนมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะนะแล้วก็อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะนะข้อเท้าข้อเข่าอาจจะเกิดการพลิกแพลงเคล็ดขัดยอกนะคะนะช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยนะคะมาดูกันนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์ ราชินีพระจันทร์นะคะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะในเรื่องของการงานนะแต่ราชินีพระจันทร์นะคะเรียกว่าคนวันจันทร์ดูลึกลับซับซ้อนนะบางครั้งดูเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเข้าใจยากนะคะราชินีพระจันทร์นะคะคนวันจันทร์วันนี้นะแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะนะเรียกว่าไม่ว่าจะไปติดต่องานเจรจากับใครจะประสบผลสำเร็จเป็นการเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวเองนั่นเองนะคะราชินีพระจันทร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะตัวเราอาจจะเข้าไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นนะคะหรือมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนั่นเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้กับคนด้อยโอกาสกว่านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะหรือจะซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการก็ได้นะคะหรือจะเป็นตัวเลขจากความฝันก็จะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4มีเลข3มีเลข5และมีเลข2นะคะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง Tower เลยนะคนวันอังคารนะคะวันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันการมีปัญหาการมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ Tower ขึ้นมานี่เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกโยกย้ายแบบกระทันหันนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ แต่มี6ถ้วยนะ6ถ้วยมีดวงของการได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของงานดูแลนะคะนะงานดูแลงานเนอร์เซอรี่นะคะนะ นางพยาบาลก็ได้นะ นะคะหรือว่าดูแลเด็กดูแลผู้ป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสามดาบ Tower ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะวันนี้อะไรที่แบบนิ่งได้ก็ต้องนิ่งอะไรที่เฉยได้ก็ต้องเฉยนะคะการงานระมัดระวังในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะทำให้เกิดความหงุดหงิดใจทำให้การงานติดขัดหยุดชะงักล่าช้านั่นเองนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะสามดาบอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะแต่ไม่ว่าจะทำอะไรมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะสำหรับคนวันอังคารเนาะคนวันอังคารบางครั้งเป็นคนที่ปากร้ายใจดีบางครั้งเป็นคนที่พูดไม่ค่อยคิดนะคะนะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดของตัวเองด้วยนะคะการเงินนะคะเรียกว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินนะคะนะบางคนรายรับไม่พอกับรายจ่ายกันเลยทีเดียวนะคะรวมถึงนะคะแต่ก็ยังเรียกว่า6ถ้วยเนาะเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลืออยู่บ้างในเรื่องของการเงินแต่อาจจะไม่เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นตัวเราต้องรู้จักที่จะจัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะสามดาบ Tower นะระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันการมีปัญหากันนะคะใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอยากจะบอกว่ายังคาราคาซังอยู่นะรักๆเลิกๆนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดต้องดูให้ดีนะบางครั้งโสดไม่สนิทนะคะคนวันอังคารนะหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะคะความรักครั้งเก่าๆของคุณอาจจะหวนคืนกลับมาสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีดวงของการได้พบรักไหมมีดวงของการได้พบรักนะคะเรียกว่ารักต่างวัยนะคะหรือความรักครั้งเก่าหวนคืนนั่นเองนะคะ ถ้าสุขภาพนะคะคนวันอังคารดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ สุขภาพไพ่ถ้วยกับไพ่สามไม้เท้าสามดาบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกไขมันนะคะไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะคะนะรวมถึงนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของอาหารการกินการทานนะท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะหรือใครบางคนจะเกี่ยวข้องกับการเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองนะน้ำเหลืองไม่ค่อยจะดีนะคะนะใครที่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งอย่าลืมไปทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะคนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะโดยการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเมรุนะคะนะหรือสร้างห้องน้ำให้กับวัดก็ได้นะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ มาดูนะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารบ้างนะคะ เด็กถือเหรียญมีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะนะเด็กถือเหรียญช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขเก่าๆนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆตัวเลขจากเด็กจะให้โชคนะคะแต่มีโชคไม่เยอะนะระวังมันจะเฉียดนะคะเพราะว่ามี3ดาบนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6มีเลข3นะคะแล้วก็มีเลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะ คนวันพุธนะคะคิงไม้เท้าเลยนะการงานโดดเด่นนะคะคนวันพุธนะวันนี้การจัดการการวางแผนงานสิ่งต่างๆนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะรวมถึงงานหนักงานมากงานเยอะเลยทีเดียวนะคะ The Sun นะคะจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะนะ The Sun ขึ้นมานี่เรียกว่ามีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีดวงของการได้เรียนรู้นะคะบางคนมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะมีดวงของการเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบแบบแข่งขันกับเวลาด้วยนะคะนะใครที่ขับรถเองอย่าขับรถเร็วนะคะเดี๋ยวมันอาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุใบเสร็จใบสั่งที่ตามมานั่นเองนะคะเรียกว่าจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับตัวเองเปล่าๆเนาะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินเดอะซันนี้มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะนะบริวารลูกหลานนะคะจะนำโชคมาให้นะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะคนวันพุธนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเป็นความรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะแต่คนมีคู่นะอัศวินดาบขึ้นมาระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องกระทบกระทั่งกันนะคะ สุขภาพคนวันพุธจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะเข่าข้อกระดูกนะคะพอดูเหมือนชาววันพุธนะใครบางคนก็เรียกว่าอยู่กับหน้าจอคอมอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่มากจนเกินไปนั่นเองนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีผลนะคะกับในเรื่องของสายตานะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธราชินีไม้เท้าคนวันพุธวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการงานจริงๆเนาะเรียกว่าติดต่อเจรจานะคะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1มีเลข9และเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ คนวันพฤหัส5ดาบเลยอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจมืดแปดด้านปัญหาสิ่งต่างๆนะคะดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าถูกกดดันนะคะถูกบีบบังคับด้วยนะ5ดาบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชานะคะหรือกับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะ5ดาบตัวเราเองก็อย่าทิฐินะคะนะอย่าอุดมการณ์นะคะนะอย่ายึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อัศวินเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะมีโชคจากทะเบียนรถนะคะอัศวินเหรียญใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะดูสถานการณ์ดูเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะ Justice ขึ้นมานะ Justice นี้จะเกี่ยวข้องในเรื่องของสถานที่หน่วยงานราชการนะคะตัวเลขเอกสารนะคะวันนี้อาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีข้อตกลงสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดคิดเอาไว้เสียหมดนะคะรวมถึงในหน่วยงานในองค์กรอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานนะคะระบบงานเกิดขึ้นนะคะตัวเราก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ Justice นะคนวันพฤหัสเป็นคนที่เก่งนะคะมีความฉลาดนะคะแต่บางครั้งนะคะดื้อรั้นมากจนเกินไปนะคะลดทิฐิลงนิดหนึ่งนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ Justice กับ5ดาบเนี้ยระมัดระวังในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินเกิดขึ้นด้วยนะบางคนจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะแต่มันก็เรียกว่าอีลุงตุงนางเหมือนกันนะบางครั้งมีหนี้ทั้งนอกระบบทั้งในระบบนะคะเราต้องรู้จักที่จะจัดการให้ดีด้วยนะคะบางคนนั้นนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อนะใครที่จะซื้อรถนะคะ5ดาบขึ้นมานี่เอกสารคุณอาจจะไม่ผ่านนะคะอาจจะต้องมองหาคนค้ำประกันด้วยนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักดูเหมือนคาราคาซังนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ ยังคาราคาซังอยู่นะรักๆเลิกๆนะคะ มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ ส่วนคนโสดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ5ดาบจัสติกโสดต่อไปก่อนนะคะ หรือใครบางคนนะอาจจะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการถูกกีดกันจากคนรอบข้างนะคะ เรียกว่าคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วย หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะกีดกันนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนนะคะ บ่าไหล่นะคะ แล้วก็ไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ มาดูนะไพ่อยากจะบอกเสริมอะไรคนวันพฤหัสบ้างนะคะ Hangman เลยนะ Hangman นี้ถูกมัดมือชกตกกระไดพลอยโจรนะคะ อึดอัดใจทุกข์ใจนะคะนะเรียกว่าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะนะ หรือมองหาคนกลางนะคะ เพื่อที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ เรียกว่า Hangman กับ5ดาบนี้บางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าช่วยเหลือคนอื่นเนาะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะนะคนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหามาให้นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบไหว้ศาลหลักเมืองนะไหว้ศาลหลักเมืองไหว้พระพรหมนะคะ เพื่อที่จะเป็นการขอพรนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนเขตไหนก็ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข5มีเลข6มีเลข1และเลข3นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะ คนวันศุกร์ได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์5ไม้เท้าเลย เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานะคะ การงานวันนี้ค่อนข้างจะอีลุงตุงนางยุ่งวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ การเกี่ยงงานกันการโยนงานกันนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมีบ้างปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ ความไม่เข้าใจกันก็มักจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ10ไม้เท้านะคะ แบกรับภาระปัญหาในช่วงนี้นะคะ เรียกว่าการงานใครบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะแต่10ไม้เท้ากับ5ไม้เท้าเนี่ยถ้าใครมีกิจการเป็นของตัวเองวันนี้ออเดอร์เยอะนะออเดอร์ปังเลยทีเดียวนะคะ2ถ้วยนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ได้พบเพื่อนใหม่ได้พบมิตรใหม่นะคะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีบ้างเหนื่อยกับงานเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เรียกว่าหาเก่ง แต่ก็ใช้เก่งนะ เรียกว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ นี้ต้องจัดการวางแผนให้ดีนะคะ แต่ก็เรียกว่าคนวันศุกร์นะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ เรียกว่ายังมีการเงินที่ดีมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสองถ้วยขึ้นมานี่เป็นความรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันได้นะคะ เรียกว่าห้ามไม่เท้าปัญหาจุกจิกหัวใจมากกว่านะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้ดูเหมือนจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนเป็นหลักนะคะ มีความรักดีๆเข้ามาเหมือนกัน แต่คนวันศุกร์บางครั้งอาจจะไม่ค่อยสนใจหรือไม่ค่อยใส่ใจนะคะนะเรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะ ปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันศุกร์นะ คิงเหรียญขึ้นมาเลยนะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ใครติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีเนาะหรือในเรื่องของโชคลาภก็เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ เรียกว่าคนวันศุกร์การเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ในวันนี้นะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 5 มีเลข 0 มีเลข 2 และเลข 1 นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่ Hermit เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะนะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือตัวเราเองนะคะ มีโอกาสที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเด็กถือดาบนะคะ มีบ้างนะคะ มีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดงุนง่านใจอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะ รวมถึงก้าวไม้เท้านะ เรียกว่าจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะ ในช่วงนี้การงานเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ก้าวไม้เท้านี่เรียกว่างานนี่อีลุงตุงนางเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจัดการนะคะ ในเรื่องของการงานให้ดีด้วยนะคะ เรียงลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะ บางคนไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่ต้องเคลียร์ต้องสะสางทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันเสาร์ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ แต่คนวันเสาร์ใจใหญ่นะ ใช้เงินเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ มีบ้างระหองระแหงงองแงงกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ บางคู่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ความรักช่วงนี้มันดูจืดชืดเนาะไม่ค่อยมีเวลาจูจีกันซะเลยนะคะ หาเวลาเอาใจใส่ดูแลกันบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนี้เรียกว่าช่วงนี้ต้องโสดต่อไปก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์นะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ของแหลมของมีคมนะคะ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับศีรษะหรือว่าการกินการทานช่วงนี้เนาะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะนะท้องอืดท้องเฟ้อนั่นเองนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์ไพ่ Hermit อีกแล้วนะชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าวันนี้นะ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะพัฒนานะคะ ความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรติดขัดเข้ามานะคะ เรียกว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ลองไปเสี่ยงเซียมซีดูนะคะ เอาตัวเลขเนาะมาเสี่ยงโชคนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับเด็ก เด็กพิการเด็กยากไร้นะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 9 มีเลข 1 และเลข 9 นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ